ในที่สุดก็มาถึงแล้วสำหรับครุยเซอร์สไตล์ dark ที่หลายคนเฝ้ารอคอย Honda Shadow Phantom ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ Honda และสายบิ๊กไบค์ทั่วโลกด้วยการออกแบบที่ดุดันยิ่งกว่าเดิม ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ตั้งแต่แรกเห็น Shadow Phantom 2025 โดดเด่นด้วยโทนสีดำด้านและการตกแต่งสไตล์มินิมอลแต่ทรงพลัง ไฟหน้าทรงกลมขนาดใหญ่ยังคงเอกลักษณ์ของซีรีส์ Shadow แต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดุดันกว่าเดิม ถังน้ำมันโค้งมน และเส้นสายของตัวถังที่เรียบง่ายแต่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง ขณะที่ชิ้นส่วนหอลายจุดถูกเคลือบโทนดำด้าน สร้างคาแรคเตอร์ Phantom ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Honda Shadow Phantom ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 745 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงบิดจัดเต็มในรอบต่ำและกลาง ตอบโจทย์การขับขี่สายครุยเซอร์ที่ต้องการพลังและความนุ่มนวลไปพร้อมกัน เสียงเครื่องยนต์ยังคงทุ้มลึกดุดันและเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ผู้ขี่สัมผัสถึงพลังในทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ระบบกันสะเทือนปรับปรุงใหม่เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่ โช้คหน้าเทเลสโคปิกขนาดใหญ่และโช้คหลังคู่ที่ถูกเซ็ตมาอย่างเหมาะสม ทำงานร่วมกับเฟรมที่แข็งแรงให้การควบคุมที่มั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล ขณะที่ระบบเบรกติดตั้งดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อม ABS เพื่อความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ แม้จะคงความดิบของสายครุยเซอร์ไว้ แต่ Honda ก็ไม่ลืมที่จะเสริมเทคโนโลยีสมัยใหม่ Shadow Phantom ปี 2025 มาพร้อมหน้าปัดดิจิทัลแบบกระทัดรัด แสดงผลชัดเจนและฟีเจอร์อำนวยความสะดวกอย่างช่องชาร์จ USB ที่ซ่อนอย่างแนบเนียนเพื่อไม่ให้เสียสไตล์ดั้งเดิม ความสะดวกสบายคืออีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่น เบาะนั่งแบบ low seat สูงไม่มากนักช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือโปร แฮนด์บาร์ที่จัดตำแหน่งมาอย่างพอดี ช่วยให้ท่านั่งขับขี่ผ่อนคลายลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องเดินทางไกล สิ่งที่ทำให้หลายคนประทับใจคือความเรียบง่ายแต่เท่แบบดิบๆของแฟนทอมรุ่นใหม่นี้ Honda ไม่ใส่ลูกเล่นมากมายแต่เน้นความเข้มที่เป็นเอกลักษณ์ และเสริมด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงๆ สีที่เปิดตัวนั้นมาในโทนเข้มเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นดำด้านดำเงาหรือโทน two-tone ที่ผสานความทันสมัยกับความขรึม สำหรับใครที่เป็นแฟน Shadow มายาวนานรุ่น Phantom 2025 นี้ถือเป็นการยกระดับที่ทำให้คุณได้สัมผัสทั้งความดิบ ความดุดันและความล้ำในคราวเดียวมันไม่ใช่แค่รถครุยเซอร์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของสไตล์ที่แตกต่างและความมั่นใจในการเดินทาง นี่คือ Honda Shadow Phantom ปี 2025 รถที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่หลงใหลในความอิสระ ความเรียบง่ายและความดุดันที่ไม่มีใครเหมือน แล้วคุณล่ะพร้อมจะปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งการขับขี่ไปกับ Shadow Phantom รุ่นใหม่นี้หรือยัง